สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ผมจ๊อบ MARTINPHU ครับสำหรับในคลิปนี้นะครับผมจะแวะมารีวิวนาฬิกาของแบรนด์ Mido นะครับชื่อรุ่นว่า Ocean Star 200C ราคาเปิดตัวอยู่ที่ 35,900 บาทนะครับซึ่งถือว่าเป็นนาฬิกาที่กำลังมาแรงมากๆนะครับแล้วก็ใน range ราคานาฬิกาสวิสนะครับอยู่ที่ประมาณ 30,000 กว่าบาทเนี่ยตัวนี้เนี่ยถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่ยอดนิยมมากๆ แล้วก็ในโมเดลนี้เป็นโมเดลใหม่ล่าสุดนะครับเขามีการเพิ่มเติมหลายส่วนมามากเลย ส่วนที่ผมชอบมากที่สุดนะครับนั่นก็คือบริเวณหน้าปัดเนี่ยเป็นขอบเซรามิกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวในคลิปนี้ผมจะรีวิวกันแบบละเอียดแล้วก็เจาะลึกเลยครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับผมอยากจะเริ่มต้นด้วยกล่องของแบรนด์นาฬิกา Mido นะครับอยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยได้เห็น detail ทางด้านหลังกล่องกระดาษของเขานะครับจะมีหุ่นยนต์ตัวเล็กๆ แบบนี้นะครับชื่อว่าโรบี้นะครับเขาใช้สัญลักษณ์นี้เนี่ยมาตั้งแต่ปี 1939 เป็นตัวแทนของแบรนด์ที่มีการพัฒนาอย่างไม่หยุดยั้งนะครับสะท้อนภาพลักษณ์แห่งเวลาได้เป็นอย่างดีนะครับก็น่ารักมากนะครับอันนี้จะอยู่ในส่วนของกล่องที่เป็นแบบกล่องกระดาษนะครับแล้วแน่นอนว่าเพื่อนๆก็จะได้กล่องที่เป็นลักษณะเหมือนกล่องไม้ที่มีความสวยงามหรูหราแบบนี้นะครับนี่เวลาที่ซื้อนาฬิกาของแบรนด์ Mido ทุกเรือนนะครับ นี่สวยงามมากๆนะครับทางด้านล่างเนี่ยก็จะมีขอบที่เป็นลักษณะก็คือเป็นสีส้มแบบนี้นะครับแล้วจริงๆเขาก็จะมีกล่องกระดาษสีขาวอีก1ชั้นนะครับอันนี้ก็จะเป็น detail ทั้งหมดของกล่องนาฬิกาของแบรนด์ Mido ครับคราวนี้นะครับก็จะได้เวลาที่จะมาชมความสวยงามของนาฬิกาเรือนนี้นะครับกันอย่างแบบใกล้ชิดในทุกมุมมองนะครับนี่ก็เป็น Mido Ocean Star 200C นะครับนี่ สวยมากนะครับอันนี้จะเป็นตัวแบบโมเดลใหม่ล่าสุดนะครับความแตกต่างระหว่างตัวโมเดลใหม่กับโมเดลเก่านะครับสิ่งแรกเลยก็คือขอบ bezel หรือว่าวงแหวนของเขาเนี่ยนะครับจะเป็นแบบเซรามิกนะครับป้องกันรอยขีดข่วนแล้วก็มีความสวยงามมีความหรูหรามากๆนะครับแล้วก็เสียงนะครับเดี๋ยวให้ฟังเสียงเลยนะครับ ก็จะเป็นเสียงคลิกในสไตล์ของ Mido นะครับนี่เราสามารถที่จะหมุนไปทางด้านซ้ายได้เลยโดยที่ไม่ต้องมีการกด press เหมือนกับรุ่น Ocean Star 600 Chronometer นะครับนี่เสียงเขาจะเป็นลักษณะแบบนี้รุ่นนี้เนี่ย 35,900 เพื่อนๆจะได้ขอบที่เป็นขอบเซรามิกเลยนะครับเนี่ยป้องกันรอยขีดข่วนนะครับกระจกแน่นอนว่าเป็นกระจก sapphire นะครับที่เคลือบสารสะท้อนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจะเห็นมุมมองต่างๆได้คมชัดมากๆนะครับเวลาที่เราอ่านค่านาฬิกาแล้วก็เคลือบทั้งทางด้านบนแล้วก็ทางด้านล่างนะครับนี่ให้ดูขอบ bezel ของเขานะครับอันนี้ก็จะเป็นแบบ detail รายละเอียดของ Mido นะครับซึ่งตัวเก่านะครับเขาอาจจะเป็นตัวเลขนะครับที่เป็นแบบลักษณะก็คือเป็น 15 แต่ว่ารุ่นใหม่นะครับก็จะเป็น 10 20 30 40 50 นะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นรูปสัญลักษณ์ก็คือเป็นสามเหลี่ยมนะครับทำให้เราสามารถที่จะวาง mark เวลาที่เราเนี่ยดำน้ำได้ละเอียดมากยิ่งขึ้นครับอย่างที่2นะครับที่มีการเปลี่ยนแปลงก็คือบริเวณ Index ทั้งในด้านในทั้งหมดนะครับก็จะเป็นสัญลักษณ์ที่เป็นรูปวงกลมนะครับรวมทั้งเข็มด้วยนะครับก็จะเป็นสัญลักษณ์ก็คือเป็นแบบวงกลมแบบนี้นะครับเพื่อความสะดวกในการที่จะอ่านค่าเวลานะครับแน่นอนว่าในบริเวณ Index ที่ตัวบอกเวลาเนี่ยจะมีการเคลือบสาร Super Luminova นะครับตัวนี้เนี่ยเขาจะเคลือบแค่เฉพาะตัว วงกลมที่อยู่ทางด้านในนะครับ ตรงขอบ bezel เนี่ยจะไม่มีการเรืองแสงเหมือนกับรุ่น Ocean Star 600 นะครับ อันนี้จะเฉพาะทางด้านใน แล้วก็เข็มนะครับจะมาเป็นแบบลายฉลุ แล้วก็ดีไซน์ที่เรียกว่า Diamond Cut นะครับ ก็จะมีความ modern มีความทันสมัยมากยิ่งขึ้นนะครับ กับบริเวณหน้าปัดนะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าเขาจะมีรอยที่เป็นรอยคล้ายๆ กับเหมือนคลื่นนะครับ เป็น texture ที่มีความสวยงามมากๆนะครับ นี่เวลาที่เราใส่ก็จะมีความโดดเด่นนะครับ อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่มีความแตกต่างนะครับจากรุ่นเก่านะครับ อย่างที่3ครับแน่นอนว่าก็เป็นการปัด finish ของสายนะครับ ผมเนี่ยค่อนข้างชอบสายของ Mido มากๆนะครับ คือสายเขาเป็น stainless steel ทั้งหมดนะครับ 316L นะครับทั้งตัวเรือนด้วยนะครับ มีความแข็งแรงทนทานนะครับ แล้วก็การปัด finishing สายแล้วก็ขอบเนี่ยทำออกมาได้ดีมากนะครับ ก็จะมีความแวววาวในช่วงกลางนะครับ มีความด้านนะครับ แล้วก็มีการเก็บขอบแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสายก็จะเล่นแสงพอสมควรนะครับ แล้วก็เป็นสายตันนะครับ นี่ถือว่าทำสายออกมาได้ค่อนข้างดีมากนะครับ ฟังก์ชันการใช้งานนะครับนี่สายเนี่ยก็จะเป็นตัว clasp ที่มีความหนามากนะครับนี่ ให้เห็น detail แล้วก็รายละเอียดนะครับ ก็จะเป็นในสไตล์ของ Mido เลยนะครับ ใช้งานได้ค่อนข้างง่ายนะครับ แล้วก็ที่ชอบที่สุดนะครับนี่ก็คือสามารถที่จะสไลด์ออกมาทางด้านข้างแบบนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็มีความละเอียดมากนะครับนี่ อยู่ทรงแข็งแรงทนทานเวลาที่เพื่อนๆใส่ไปว่ายน้ำหรือว่า ดำน้ำนะครับแบบระยะ 200 เมตรนะครับ เรือนนี้จะกันน้ำได้อยู่ที่ระดับ 200 เมตรนะครับ ก็คือสามารถที่จะใส่ไปแบบว่ายน้ำนะครับ ออกกำลังกายแบบ adventure นะครับ ไป beach ไปทะเลได้เลยนะครับ นี่ก็สวยมากนะครับ ให้ดูทางด้านข้างนะครับ นี่อันนี้ก็เป็นส่วนที่เขาเรียกว่ามีการพัฒนาจากตัวรุ่นเก่านะครับ ก็ถือว่าเป็นรุ่นใหม่ที่หลายคนเนี่ยกำลังให้ความสนใจมากๆนะครับสำหรับตัวนี้ คราวนี้นะครับเรามาดูขนาดของนาฬิกากันบ้างนะครับ ในการเรือนนี้นะครับเส้นผ่านศูนย์กลางนะครับ วัดจากทางด้านนี้นะครับไปจนถึงทางด้านนี้เนี่ยจะอยู่ที่ 42.5 มิลลิเมตรนะครับ ความหนาของนาฬิกานะครับจะอยู่ที่ 12.3 มิลลิเมตรนะครับนี่ความหนา อยู่ตรงนี้นะครับ ก็ หนาพอสมควรนะครับ แต่ก็ไม่ได้หนามากจนเกินไปนะครับ ถือว่ากำลังดีนะครับ ค่อนข้างมาตรฐาน ขนาดของ lug นะครับนี่วัดจากทางด้านนี้จนถึงทางด้านนี้นะครับอยู่ที่ 22 มิลลิเมตรนะครับ น้ำหนักของเรือนนี้นะครับจะอยู่ที่ 187 กรัมนะครับ สามารถที่จะกันน้ำได้ 200 เมตรนะครับ เพียงพอต่อการใช้งาน แล้วก็เม็ดมะยมเนี่ยก็แน่นอนว่าก็จะเป็นแบบขันเกลียวนะครับ ก็ต้องมีการขันเกลียวก่อน ถึงจะสามารถที่จะตั้ง วันนะครับ แล้วก็สามารถที่จะตั้งเวลาได้ ถือว่าเป็นรุ่นใหม่นะครับที่มีการรับประกันเนี่ย2ปีนะครับ แล้วก็วงแหวนแน่นอนว่าก็เป็นแบบเซรามิกนะครับ นี่ถือว่าทำออกมาได้อย่างลงตัวมากในราคาประมาณ 30,000 กว่าบาทนะครับ สิ่งที่เพิ่มเติมในรุ่นนี้นะครับแน่นอนว่าเขาจะมีการบอกวันแล้วก็วันที่นะครับอย่างถ้าเพื่อนๆดูที่บริเวณหน้าปัดเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นว่าเนี่ยผมก็ตั้งเป็นวันเสาร์นะครับแล้วก็เป็นวันที่ 15 นะครับนี่ก็สามารถที่จะมีฟังก์ชันได้อย่างครบถ้วนนะครับในการบอกวันที่นะครับแล้วก็ดูเวลาเนี่ยเท่าที่ผมเห็นเนี่ยนะครับก็คือสามารถที่จะอ่านค่าของเวลาได้อย่างชัดเจนมากๆนะครับแม้อยู่ในระยะไกลก็ตามนะครับอันนี้ก็คือถือว่าเป็น detail แล้วก็รายละเอียดของนาฬิกาเรือนนี้ครับคราวนี้นะครับผมอยากจะลองตั้งเวลานะครับให้กับเพื่อนๆดูนะครับอย่างแรกเลยคือเพื่อนๆจะต้องเนี่ยขันสกรูออกมาในลักษณะแบบนี้นะครับเราดึงออกมา1 step นะครับนี่ลองหมุนขึ้นนะครับถ้าเราหมุนขึ้นเนี่ยนะครับนี่หมุนขึ้นทางด้านบนเนี่ยจะเป็นการปรับตัวเลขที่เป็นวันที่นะครับถ้าเราหมุนลงนะครับนี่ก็จะเป็นการปรับวันนะครับ เราก็จะตั้งได้ว่าเป็นวันอาทิตย์เป็นวันจันทร์นะครับนี่และถ้าเราดึงอีก1 step นะครับให้สุดเนี่ยเราก็สามารถที่จะตั้งเวลาได้นะครับนี่ พอหลังจากเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆก็จะต้องมีการไขสกรูแบบนี้เข้าไปทุกครั้งนะครับให้แน่นนะครับจนสุดนะครับเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้น้ำเนี่ยเข้าไปนะครับเพราะว่าแน่นอนว่านาฬิกาเรือนนี้เนี่ยเป็นนาฬิกาที่ใช้สำหรับ ดำน้ำนะครับกันน้ำลึกเนี่ย200 เมตรนะครับนี่ก็จะเป็น feeling แบบนี้เดี๋ยวผมจะลองขึ้นข้อให้เพื่อนๆดูนะครับข้อมือของผมเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 16 เซนติเมตรนะครับนี่ ก็ถือว่าค่อนข้างโอเคนะ นี่นะครับเดี๋ยวลองแคปดูนะครับแน่นอนว่าเรือนนี้เป็นเรือนที่ผมเนี่ยยืมมารีวิวนะครับ ก็อาจจะไม่ได้มีการตัดข้อหรือว่าตัดสายนะครับนี่ก็ถือว่าค่อนข้างโอเคอยู่นะครับ นี่ขนาดของเขาก็ถือว่ากำลังดีนะครับเส้นผ่าศูนย์กลางแบบ 42.5 มิลลิเมตรนะครับแล้วก็ชอบมากตรงนี้สามารถที่จะขยายได้เลยเวลาที่เราใส่เวทสูทนะครับค่อนข้างที่จะสะดวกสบายนะครับแล้วก็ ถือว่าทำสายออกมาได้แบบค่อนข้างดีนะครับถูกใจผมมากนะครับแล้วก็มีการสลักคำว่า Mido นะครับอยู่ทางด้านหลังแบบนี้ด้วยนะครับ นี่ทางด้านหลังนะครับก็จะเป็นนี่นะครับเป็นตราของ Mido นะครับนี่ก็จะเป็นสัญลักษณ์ก็คือเป็นแบบเป็นรูปปลาดาวนะครับตามสไตล์ของ Ocean Star นะครับ ทางด้านในเนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมว่าสายเนี่ยเขาปัด finishing มาสวยมากนะครับไม่ใช่แค่เฉพาะสวยเฉพาะทางด้านนอกนะครับด้านในเนี่ยก็สวยมากแล้วก็สายนะครับมีการใส่ detail รายละเอียดนะครับไม่ว่าจะเป็นข้อใหญ่แล้วก็ข้อเล็กเวลาที่เราตัดสายจริงๆเนี่ยจะสามารถตัดสายได้ค่อนข้างที่จะละเอียดแล้วก็เท่าที่ผมลองดูเนี่ยค่อนข้างที่จะใส่แล้วก็เข้ากับข้อมือได้เป็นอย่างดีนะครับนี่สวยมากนะครับสำหรับราคาประมาณนี้ผมบอกได้เลยว่าเรือนนี้เนี่ยเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆครับ อย่างในปัจจุบันนะครับแบรนด์ของ Mido เองนะครับก็มีการวางจำหน่ายในแบบออนไลน์ในเว็บไซต์ของเขานะครับก็เดี๋ยวผมจะขึ้นลิงก์เอาไว้ทางด้านล่างนะครับใน description ให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถที่จะไปช้อปปิ้งออนไลน์กันก็ได้ แล้วก็แน่นอนว่ามีการใช้พรีเซนเตอร์นะครับเป็นดารานักแสดงชาวเกาหลีนะครับชื่อคุณคิมซูยอนนะครับซึ่งก็หล่อมากนะครับเป็นตัวแทนของคนรุ่นใหม่นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นภาพลักษณ์ใหม่ๆของแบรนด์ Mido นะครับ Mido เนี่ยเป็นแบรนด์ที่เก่าแก่มากนะครับก่อตั้งในปี 1918 นะครับก็ผ่านการเฉลิมฉลองครบรอบ 100 ปีมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นแบรนด์หนึ่งที่ผมคิดว่าคนในทุก generation เนี่ยเวลาที่นึกถึงนาฬิกาสวิสที่มีคุณภาพเนี่ยก็จะมีชื่อของ Mido เนี่ยเข้ามาติดอยู่ใน category อยู่แล้วนะครับแล้วก็ในเทรนด์ของปัจจุบันเนี่ยใครที่ชื่นชอบการแต่งกายในสไตล์ที่เรียกว่า Classic Menswear เรือนนี้นะครับก็สามารถที่จะเอาไป mix and match แล้วก็ใส่เป็นแบบ everyday use ได้นะครับเป็นเรือนหนึ่งที่ผมคิดว่าเหมาะกับการซื้อไปใส่แบบ everyday use จริงๆนะครับเพราะว่าเขามีการบอกวันแล้วก็วันที่นะครับแล้วก็การอ่านค่าเวลาเนี่ยได้ง่ายนะครับใส่กับยีนนะครับใส่กับแจ็คเก็ตใส่กับ safari jacket เนี่ยในวันลำลองสบายก็ได้ หรือว่าจะใส่กับสูทเวลาที่ออกงานหรือว่าไปงานก็ได้นะครับแล้วก็ราคา 35,900 เนี่ยอยู่ใน range ราคาที่ผมคิดว่าสมเหตุสมผลกับแบรนด์นาฬิกาสวิสดีๆแบบ Mido นะครับ ส่วนในบทสรุปนะครับนี่ซึ่งถือว่าเป็นไฮไลท์ของช่อง MARTINPHU นะครับสิ่งแรกข้อแรกนะครับผมมองว่านาฬิกา Mido Ocean Star 200C เนี่ยเป็นทรงสปอร์ตกันน้ำ 200 เมตร ที่ถือว่าราคาดีมาก ราคาสมเหตุสมผลที่สุดในราคา 35,900 นะครับอันนี้คือยังไม่ได้รวมส่วนลดหรือว่าโปรโมชั่นตามห้างสรรพสินค้านะครับดีไซน์ของเขาเนี่ยดูทันสมัย ดูร่วมสมัย แต่ว่ายังมีความคลาสสิกอยู่นะครับแล้วก็เท่าที่ผมดูนะครับการเก็บ finishing งานต่างๆเนี่ยถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างดี คือดูแข็งแรงทนทานนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของสาย ผมว่าเขาทำสายออกมาได้อย่างสวยงามแล้วก็ลงตัวมากๆนะครับใน range ราคา 30,000 กว่าบาทนะครับ ข้อที่ 2 สิ่งที่ผมชอบในเรือนนี้ก็คือการให้ขอบมาเป็นแบบเซรามิกนะครับขอบที่เป็นเซรามิกแล้วก็กระจกที่เป็น sapphire นะครับจะคือป้องกันรอยขีดข่วนทำให้นาฬิกาของเพื่อนๆเนี่ยดูใหม่อยู่เสมอนะครับมีวันแล้วก็วันที่มาให้แบบครบเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าถามว่าความแตกต่างของ price ของราคานะครับถ้าเป็น Ocean Star 600 Chronometer เนี่ยราคาอยู่ที่ประมาณ 60,000 กว่าบาท แต่เรือนนี้ราคาก็จะย่อมเยาวกว่าครึ่งหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นใครที่ต้องการในราคาประมาณเท่านี้แล้วก็ adventure ได้นะครับลุยได้ว่ายน้ำได้นะครับไปทะเลได้แล้วก็ใช้แบบสังคมเมืองในราคาประมาณ 30,000 ผมคิดว่าตัวนี้เป็น best choice อีกรุ่นหนึ่งนะครับ ข้อที่ 3 ครับเขาจะมีสีออกมาเนี่ยหลายสีนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบสีเทาแล้วก็สีเขียวซึ่งกำลังมาแรงมากๆนะครับเพราะฉะนั้นแล้วแต่ความชื่นชอบของเพื่อนๆแต่ละคน เรือนที่เป็นสีเทานะครับจะมีสีของเรียกว่าปลายเข็มเนี่ยที่เป็นแบบลักษณะก็คือเป็นสีส้มนะครับแล้วก็ตัว front ของคำว่า Caliber 80 เนี่ยก็จะเป็นแบบเขาเรียกว่าเป็นสีส้มด้วยนะครับแต่ถ้าเป็นเรือนที่เป็นสีน้ำเงิน แล้วก็เรือนที่เป็นสีเขียวเนี่ยนะครับก็จะเป็นลักษณะเหมือนที่ผมเนี่ยยืมมารีวิวแบบนี้นะครับก็จะเป็น front ที่เป็นสีขาวธรรมดานะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความชื่นชอบของเพื่อนๆแต่ละคนนะครับว่าตอนนี้เขามีสีให้เลือกเนี่ยหลากหลายมากนะครับ และข้อสุดท้ายนะครับผมคิดว่าเป็นแบรนด์ที่เก่าแก่มีคุณภาพตั้งแต่ 100 ปีขึ้นไปนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นแบรนด์นาฬิกาสวิสที่ทุกคนเนี่ยรู้จักนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราจะลงทุนกับนาฬิกาสักหนึ่งเรือนเนี่ยแบรนด์ที่เก่าแก่แล้วก็เป็นตำนานนะครับของวงการนาฬิกาสวิสเนี่ย branding ก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับเวลาที่เราตัดสินใจจะลงทุนกับนาฬิกาสักเรือนหนึ่งที่อยู่บนข้อมือของเรานะครับแล้วราคาก็ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างดีมากนะครับเพราะฉะนั้นถ้าให้ความสวยงามผมว่าเรือนนี้เนี่ยตอบโจทย์มากนะครับทุกมิติเลยสำหรับ range ราคาประมาณเท่านี้นะครับนี่ให้ดูความสวยงามกันอีกหนึ่งรอบนะครับ ของจริงสวยกว่าในกล้องนะครับแล้วก็ค่อนข้างที่จะเล่นแสงนะครับอ่านค่าเวลาเนี่ยได้ค่อนข้างง่ายนะครับดูเรียบหรูนะครับนี่แล้วก็โลโก้ของเขานะครับก็มาแบบเรียบๆนะครับนี่ Mido Automatic นะครับ แล้วก็มีลายที่เป็นแบบลายคลื่นด้วยนะครับนี่ก็ถือว่าเป็นรุ่นใหม่ที่มีดีไซน์ที่ค่อนข้างจะดูลงตัวนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับน่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆหลายๆคนนะครับที่กำลังมองหานาฬิกาเรือนใหม่นะครับโดยเฉพาะคนที่กำลังมองหาข้อมูลของแบรนด์ Mido นะครับยังไงก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กับช่อง MARTINPHU ด้วยนะครับสามารถที่จะเข้าไปรับชมรีวิวนาฬิกาเพิ่มเติมได้ที่ปุ่ม playlist ทางด้านบนนะครับในหัวข้อที่ชื่อว่า Watches นะครับและนี่คือทั้งหมดของรีวิวในช่อง MARTINPHU แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ